ตามที่สัญญากันไว้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวพวกของแต่งรถทั้งหลายนะครับที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ในรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับคุ้มไม่คุ้มหรือว่าจะแนะนำต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันทั้งหมดเลยนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างเนาะแต่ก็ซื้อมาเยอะเนาะขอเปิดโพยแล้วก็ดูไปด้วยนะครับชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวรีวิวไปตาม ไอ้ list ที่ผมซื้อมาเลยแล้วกันนะอันนี้นะครับอันแรกจะเป็นฝาปิดกล้องนะครับก็ถ้าใครอยากมีความส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็สามารถซื้อมาปิดได้จริงๆเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นกล้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไอตัวกรอบทั้งหมดเนี่ยก็จะมาแปะแล้วก็มันทำให้แบบสไลด์เลื่อนได้นะครับก็อยากให้ ใครอยากมีความส่วนตัวก็เปิดก็ปิดเอานะครับอันนี้สะดวกมากอันนี้ราคา29 บาทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ทุกคนควรจะมีติดรถไว้นะครับเผื่อว่า รถเสียหรืออะไรพวกนี้เราต้องยกรถนะครับต้องมีตัวนี้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ที่เก็บเทสซี่นะครับผมจะเก็บไว้ในนี้นะด้านข้าง นะครับมันก็จะมีกล่อง จริงๆมันเป็นกล่องพลาสติกนะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็แผ่นยางด้านหลังนะครับตัวนี้แผ่นใหญ่เลยนะครับแผ่นใหญ่เนี่ย ผมใช้ของเทซี่เหมือนกันนะครับก็มันจะปูไปถึงตรงนี้เลยนะครับที่ผมซื้อมาเพิ่มอีกนะครับก็จะเป็นตัวขอบตัวนี้นะครับตัวเนี่ยขอบ ตรงนี้ ที่ผมชี้อยู่นะครับก็ เนี่ยมันจะเป็นขอบเผื่อวางของปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไม่โดนไอ้ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยให้ดูของเดิมจะเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ครอบไว้นะครับส่วนด้านข้าง เนี่ยด้านข้างมันก็จะเป็นกล่องเหมือนกันนะครับนี่เปิดฝาให้ จริงๆมันจะเป็นกล่องลึกอยู่นะเนี่ย กล่อง โหใส่ได้เนี่ยใส่พวกนี้ใส่ลงไปได้ใส่กระเป๋าจริงๆผมว่ามันใส่รองเท้าได้เลยนะ ช่องเนี้ย เนี่ยแล้วก็มีฝาปิดนะครับอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กดลงไปนะครับ มีสองข้างเลยนะก็เดี๋ยวใส่ราคาแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ หลังเบาะมันจะมีแบบกันกระแทก กันเปื้อนอย่างเงี้ยคือเวลาผมใส่ กระเป๋าเดินทางเนี่ยยัดเข้าไปแล้วล้อมันจะไปชนหลังเบาะเนาะ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตา แล้วตัวเนี้ยมันจะเหมือนมีแบบแปะอยู่ครับเนี่ยแล้วมันจะยึดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็แปะ ก็ติดแล้ว นะครับอันนี้คือหลังรถ ก็จะใช้แผ่นพวกนี้กันไว้ว่ามันจะไม่เปื้อนนะครับจะมีด้านใต้นี้อีกนิดนึงนะครับด้านใต้เนี้ย เนี่ยมันจะมีถาดเหมือนกันถาดรองนะครับ ด้านใต้นะครับก็จะเป็นถาดรองของเทซี่เหมือนกันนะครับเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับผมซื้อเป็นเซตนี่ แล้วก็ด้านล่างก็จะวางของได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ของแต่งด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลัง สรุปนะครับของด้านหลังนะครับก็จะมี ไอตัวหลังเบาะนะครับที่แปะกันเปื้อนกันกระแทกหลังเบาะนะครับก็ อันนี้มันจะเป็น3ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีแผ่นยางผืนใหญ่นะครับอันนึงนะครับก็จะยาวไปถึงนู่นนะแล้วก็มีกล่องแล้วก็ฝาด้านซ้ายขวาสองข้างนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ ที่เป็น ตัวกันกระแทกนะครับกันเปื้อนกันกระแทกอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับจะเป็นเนี่ยแผ่นเดียวนะครับยาวเลยยาวไปฝั่งนู้นเลยนะครับเนี่ย ผมว่ามันเข้ารูปอยู่นะอันนี้จะเป็นของ3D นะครับเนี่ยมันจะเข้ารูปถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยแผ่นเป็นแผ่นยาวไปเลยตัวพรมเนี่ยไอตัวพรมตรงนี้ครับเป็นของ 3D เนาะแล้วก็ มันจะซื้อมาเป็นเซตกับคู่หน้า2อันนะครับคนขับแล้วก็ข้างคนขับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับ จริงๆกล่องตัวนี้ผมเอาไว้ใส่หลักๆเลยก็คือซื้อพวกอาหารหรือซื้อ เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเนี่ยแบบ อาจจะเป็นพวกน้ำเต้าหู้หรืออะไรพวกนี้น้ำเย็นๆหรือน้ำร้อนเนี่ยสามารถ ใส่ไว้ในนี้แล้วน้ำมันจะแบบไม่ได้ไหลสมมติวางเอาซื้อน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งเนาะแล้วมัน วางไว้ตรงนี้มันก็จะเปียกไปหมดแต่ผมเลือกใส่ถาดนี้นะครับมันก็จะ เปียกอยู่ในถาดนี้ไม่ออกมานะครับแล้วก็แต่ข้อเสียของตัวนี้จริงๆอ่ะมันเขาเรียกว่ามันไหลเว้ยมันไม่ติดเนี่ยจริงๆอ่ะมันผมไม่รู้ว่ามันควรจะไป ติดสติกเกอร์เนี่ยด้านข้างหรืออะไรพวกนี้เพื่อให้มันยึดกับข้างหลังตรงนี้ได้ไหมเนี่ยผมไม่ได้ลองแล้วกัน แต่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยผมก็จะวางไว้อย่างนี้เนาะแต่ขับไปขับมามันก็จะไหลนะครับแต่ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยถ้าพูดถึงความสะดวกสบายก็คือใส่ของเนี่ยสะดวกนะครับใส่ของดีมากนะ ติดอย่างเดียวที่มันไหลนะครับถ้าทำให้มันไม่ไหลได้ นะครับหรือว่าให้ไหลเฉพาะแบบ เหมือนมีให้เลื่อนอ่ะมันก็จะสะดวกกว่านี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างนี่จะมีตัวมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับที่เอาไว้ใส่ของใส่ตรงรูด้านข้างนี้นะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยมันเข้ารูปนะของอันนี้น่าจะของเทซี่มั้งแต่เดี๋ยวผมแปะร้านแปะ อะไรให้อีกทีนะครับเนี่ยมันเข้ารูปนะเพราะว่าเวลา เราอะใส่ของอะไรไปอย่างเงี้ยหรือว่า มีฝุ่นเข้าไปอย่างเงี้ยสามารถ ถอดออกมาแล้วล้างตัวเนี้ยฉีดน้ำล้างได้ค่อนข้างสะดวกกว่าผมว่า มันสะดวกดีนะ ก็ผมใส่ทั้งหมดประตู4ด้านเลยนะครับข้างประตูทั้ง4ด้านเลยนะครับสะดวกดีซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้วก็ขยับมาด้านหน้ารถกันนิดนึงนะครับก็ตัวที่อยากจะแนะนำก่อนอื่นเลยคือตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับนี่ ปึ๊บ แต่สายอะครับมันจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่อันนี้เป็นของโจว่าเนาะ เนี่ยสายมันก็จะอยู่ด้านหลังแล้วผมก็จะร้อยลงมานะครับแล้วก็จะมาเรียบตรงนี้นะครับทำให้แบบสายมันดูแบบแล้วก็ ไปเสียบกับที่ชาร์จด้านหลังนะครับเนี่ยสายมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะเก็บสายลงมาด้านข้างเนี่ยขอบตรงเส้นนี้นะครับของโจว่า นะครับตัวนี้เป็น fast charge นะครับชาร์จค่อนข้างไวเลยนะครับตัวนี้ผมว่าดีกว่าไอ้ที่ชาร์จตรงนี้เยอะเลยนะครับเพราะที่ชาร์จตรงนี้ผมว่ามันชาร์จช้ามากนะครับ ก็โจว่าแต่โจว่าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าข้อเสียของมันนะครับ คือผมรู้สึกว่าเนี่ยพอวางตั้งอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าด้วยน้ำหนักโทรศัพท์หรืออะไรพวกเนี้ยสักพักสักพักมันก็จะแบบค่อยๆค่อยๆหดลงมาหดลงมาอย่างเงี้ยมันแต่แบบ มันแต่ถ้าเราเอาไปใกล้ๆจุดศูนย์กลางมันก็จะไม่ค่อยไหลนะครับแต่ถ้าผมอยากให้มันออกมาอย่างเงี้ยออกมาเยอะๆหน่อยสักพักใช้ไปปุ๊บมันก็จะ มันเหมือนจะห้อยลงมาเหมือนมันหนักเกินหรือยังไงเนี่ยไม่รู้อะ แต่ตัวเนี้ยจริงๆมันปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยปรับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันยืดออกมาได้อีกขามันยืดออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ยืดได้สุดนะครับแล้วก็หดลงไป เนี่ยหดลงไปแล้วก็เอาขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้ จริงๆถ้ายืดเยอะมันก็จะห้อยเร็ว ยิ่งห่างจากจุดศูนย์กลางอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่น้ำหนักมือถือหรือเปล่านะครับก็ ถ้ายืดออกมาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันจะห้อยลงมาแล้วนะครับดีไหมก็ดีแต่แค่ติดเรื่องเดียวที่แบบมันจะห้อยๆแต่ถ้าใครที่มีตัวอื่นแล้วมันดีกว่าแล้วชาร์จได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าก็อาจจะไปลองดูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับตัวซิลิโคนตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของจีนนะครับแล้วมันจริงๆงานมันไม่ค่อยเรียบร้อยนะเนี่ยคือเหมือนยางมันแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แม่งถูกมาก <laughs> พอดีว่าเห็นยางมันก็ประมาณเนี้ยแล้วมันก็ยังกันได้อยู่สมมติว่าอะไรไปโดน ขอบโดนอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังมียางกันอยู่ผมก็เลยไม่ได้จะเปลี่ยนนะครับแต่ก็ อย่างว่าแหละราคาประมาณนี้นะครับก็ได้คุณภาพประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นแผ่นรองตัวนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นผ้าเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนยางๆนะครับ แต่ก็ เนี่ยก็คือใส่เข้าไปผมว่ามัน fitting มันพอดีนะมันพอดีมากเลยคำถามก็คือว่าหลังจากใส่ยางมาลองแล้วเนี่ยมันยังชาร์จได้หรือเปล่านะครับผมลองให้ดูเลยนี่ เนี่ยยังชาร์จอยู่นะครับเห็นไหม มันชาร์จได้อยู่นะแต่อย่างที่บอกว่าต่อให้ไม่มียางอ่ะมันก็ยังชาร์จช้าอยู่นะครับไอตัวเนี้ย มันยังชาร์จช้าอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วผมก็จะชาร์จตรงนี้นะครับเผื่อว่า มีใครทักมาหรืออะไรพวกนี้ก็จะดูผ่านตรงนี้ไปด้วยแทนนะครับถัดมามันจะเป็นชั้นโอ้ของเยอะซะด้วยมันจะเป็นชั้นแต่ผมขอเอาของออกก่อนนะ มันจะได้เห็นว่าชั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่ ชั้น มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับนี่ให้ดู ซึ่ง ซื้อมาอันเดียวมันจะมีไส้ของมันเว้ย แป๊บนึงนะแกะไงดีวะเนี่ย อ่ะนี่จริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะเป็น2ชิ้น ชิ้นเนี้ยมันจะเหมือนเป็นซิลิโคนเป็นยางๆนะครับเนี่ย นี่ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพลาสติกเนี่ยเสียง ผมว่ามันทำมาเพื่อที่ว่าให้ตัวนี้ให้มันแข็งขึ้นรูปนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ขึ้นมา ทับอีกทีนะครับอย่างนี้ปุ๊บเพื่อให้เวลาของอ่ะที่ใส่เข้าไปอ่ะ มันเจอพวกนี้แล้วมันไม่เสียงมันไม่ดังนะครับเนี่ย แล้วก็ที่มันมีรูนะครับทุกคนมันจะเอาไว้ใส่พวกสายชาร์จได้นะครับทะลุขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นแผ่นรองด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เป็นเหมือนถาดๆนะครับนี่ ก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับนี่เดี๋ยวใส่เข้าไป ชุบ นะครับนี่ ก็ใส่ของ จริงๆต้องบอกก่อนว่าตรงนี้โคตรลึกเลยนะเนี่ย ถ้าผมเอามือวางลงไปเนี่ย คือถึงศอกเลยเสร็จแล้ว ก็เอาถาดนี้ใส่เข้าไป โอ้ใส่กลับด้าน นี่นะครับก็นี่เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ นี่ตรงนี้ก็ด้านในนะครับมันจะมีเนี่ยที่ชาร์จไอ้เขาเรียกที่ ตัวที่เสียบชาร์จได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสายก็เสียบขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ให้มันทะลุขึ้นมาแล้วก็ใส่ของเข้าไป ผมใส่ของเก็บก่อน ตัวนี้ใช้ดีนะบอกเลยว่า ใช้ดีเลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ใช้ได้ดีมากแล้วก็ถัดมานะครับตัว ที่ใส่แก้วนะครับนี่ เป็นซิลิโคนแบบนี้นะครับผมว่ามันใช้ค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้ก็เวลาถ้ามันเปื้อนมันอะไรเงี้ยก็ หยิบออกมาทั้งแผงแล้วก็เอาไปฉีดน้ำล้างได้เลยสะดวกนะครับแล้วก็ เวลาน้ำมันขังอยู่ในเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปโดนอันอื่นเราก็สบายใจเนาะมันอยู่ในถาดของมันนะครับ ก็เนี่ยใส่แก้วได้ไหมนี่ใส่ให้ดู ใส่ได้โอเคเลยนะครับนี่ เนี่ยแน่นเลยเนี่ย แก้วไม่ขยับเลยนะครับประมาณนี้ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเนี่ยครับตัวคันเร่งนะครับเป็นตัวคันเร่งกับตัวเบรกนะครับอันนี้ผมซื้อมาเพิ่มนะครับก็ไม่แพงเนาะ อันนี้ก็คือมาสลับคือของเดิมมันดูล้นๆไปหน่อยนะครับผมก็เลย เห็นว่าสั่งมาแล้วก็เลยเอาเพิ่ม2ชิ้นนี้ด้วยนะครับเวลาใช้งานนะก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันลื่นหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าใช้ได้ปกติเหมือนของเดิมๆของเขาเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวนี้ปกติมากคือใช้เหมือนเดิมเลยไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับอันนี้ มันไม่รู้สึกเลยอ่ะก็คือรู้สึกว่ามันปกติของมันดีนะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ถัดมานะครับนี่จะเป็นชั้น วางด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะชั้นตัวนี้มันจะหลบเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเห็นไหม แต่เราก็สามารถดึงลงมาได้อันนี้ก็ของจีนนะครับนี่ใส่กับผมใส่กระเป๋าตังไว้ในนี้นะครับแล้วก็ ด้านในเนี่ยจริงๆเอากระเป๋าตังมาก่อน ตัวตรงเนี้ย มันก็จะมีแบบแผ่นยางข้างในอีกเนี่ยเห็นปะ คือทุกอันอ่ะอันที่แม่งเป็นเหมือนพลาสติกอ่ะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแผ่นยางรองเพื่อไม่ให้มันเกิดเสียงกระแทกนะครับเนี่ยแล้วแผ่นยางพวกนี้มันกันของลื่นด้วยมันก็จะ แบบเนี่ยติดไม่ค่อยขยับนะครับเนี่ยมันก็จะติดอย่างเงี้ยไม่ค่อยขยับ นะครับก็จริงๆหลักๆอ่ะสามารถ ใส่แว่นใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับใส่เข้าไปได้นะ นี่นะครับ มันจะไปล็อกกับตัว หลังจอนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นของจีนนะเนาะก็ เวลารถกระท่องกระแทกหรือว่ารถเด้งๆหน่อยมันก็จะมีเสียงบ้างนิดหน่อยนับนิดหน่อยซึ่งเป็นอะไรที่ก็รับได้อยู่นะครับไม่ได้มีทุกครั้งเนี่ย กล่องก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย แต่ใช้ดีนะผมว่ามันแบบซ่อนของดีแล้วก็ทำให้ ด้านหน้าใต้จอเนี่ยมันยังเก็บของเพิ่มได้ที่แบบว่ายังหลบสายตานะครับเพราะถ้าวางเงี้ยมันก็จะเห็นเลยเนาะอันนี้มันยังหลบอยู่นะครับนี่ ใช้ดีอันนี้ใช้ดีนะครับแนะนำแล้วก็ที่ปิดม่านหลังคานะครับอันนี้ของผมจะใช้ของอะไรนะ Halo BLK นะครับนี่อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้อ่ะนี่ผมไปเอามาผมเอาลงมาแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ย จริงๆมันจะเป็นม่านเนาะก็ อันเนี้ย จะเป็น เนี่ยด้านที่มันอยู่ด้านในนะครับมันก็จะเนียนไปกับสีรถนะครับก็จะเป็นสีขาวๆครีมๆแบบนี้นะครับนี่อันเนี้ยจะเป็นสีจริงของมันนะครับเป็นสีอันนี้จะเป็นสีจริงนะครับที่สีด้านอยู่ด้านในรถนะครับก็จะเป็นตัวมันจะเป็นสีมันจะกลืนไปกับตัวรถเลยนี่อย่างเช่นด้านหน้าอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับเนี่ยแต่ด้านที่มันสะท้อนแดดนะครับมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ ให้ดูเนื้อลายของมัน คือไอ้สีแดงๆเนี่ยเข้าใจว่ามันคือเขาเรียกเทคโนโลยีการสะท้อนแสงออกไปนะครับ ก็คือผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีมาก อยากจะแนะนำทุกคนที่ ซื้อแล้วมันเป็นหลังคากระจกแบบนี้ คือผมจะบอกว่าไอ้ตัว ไอ้แผ่นเนี่ยกันแดดเนี่ยแม่งใช้โคตรดีเลยเว้ย แล้วก็เนี่ยถ้าผมอะคือผมนั่งขับอยู่ใช่ปะแล้วแบบ ความร้อนอะไม่มีลงหัวผมเลยนะ ผมบอกเลยว่าแม่งไม่มีลงหัวเลย แต่ถ้าคุณอะเอาดันไอ้ผ้าเนี่ยแล้วจับไปจนเจอกระจกเนี้ย คือกระจกแม่งร้อนจี๋เลยเว้ย คือแบบแม่งข้างนอกแม่งร้อนจัดอะแต่แบบ ไอร้อนหรืออะไรพวกเนี้ยแม่งไม่ลงมาเลยเว้ย มันจะมีความดีกว่าตัวที่เขาใช้ไฟฟ้าแล้วกดเลื่อนเข้าเลื่อนออกยังไงนะครับ ก็คือตัวเนี้ยไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องไปยุ่งกับตัวไฟฟ้าของรถเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเกี่ยวแบบเนี้ยนะครับนี่เนี่ยมันจะเป็นตัวเกี่ยวแค่เนี้ยเกี่ยวเข้าไปในรู ข้างๆตรงเนี้ยครับ เนี่ย เห็นปะมันก็จะมีตัวเกี่ยวของมันพรมด้านหน้านะครับของ 3D นะครับนี่ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันเข้ารูปเลยนะครับเนี่ยเข้าตามขอบตรงนี้เลยเห็นปะเนี่ยมันเข้าขอบเขิงเลยพอดีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับไอ้คู่ด้านหน้าก็จะมีที่ใส่ตรงนี้นะครับนี่ ก็สามารถเอาออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะของเดิมเนี่ยมันจะเป็นบุแบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้เอาไว้ใส่น้ำพวกน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ได้นะ มันก็จะไม่เปียกไม่ทำให้ไอ้บุตรงนี้มันชื้นนะครับเนี่ย ใส่ไปตรงนี้แทนนะครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นที่วางของเห็นปะซิลิโคนสีเทาๆเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นซิลิโคนเนี่ยผมขอขี้เกียจแกะนะ ผมขอให้ถ่ายให้ดูแบบนี้แล้วกันนะแบบว่ามันดึงยากกว่า ผมจำไม่ได้แล้ววิธีใส่มันใส่ยังไงวะ อ่ะโอเคได้แล้วเว้ย อ่ะเพื่อ ทุกคน
A few moments later.
นี่คือหน้าตานะครับไอตัวซิลิโคนที่วางไว้ข้างหลังนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ จริงๆไอตัวเนี้ยมันเป็นอันนี้คืออะไรอันนี้คือตัวแม่เหล็กนะครับ คือไอ้ด้านหลังตรงนี้ไอ้ตรง ETC เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กเนาะแล้วถ้าเราอยากติดอะไรอย่างเช่นพระใช่ไหม ก็เอาไอ้ตัวแม่เหล็กแผ่นเนี้ยเนี่ย แผ่นสีดำๆเนี่ยที่เขาแถมมานะครับไปติดใต้พระ แล้วก็แปะแบบปุ๊บนี่มันจะอยู่อย่างนี้เลยไอ้ของที่แบบเราอยากจะยึดติดเนี่ยอันนี้คือมันแถมมาในเซ็ตของมันนะครับ ก็สะดวกดีนะครับจะไว้พวกบัตรทางด่วน บัตรเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้วางเหรียญก็ได้นะครับนี่ก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับด้านหลัง ผมว่าอันเนี้ยใช้ดีเนาะแต่มันก็มีความหนาว่ะจริงๆผมคิดว่า มันไม่ควรจะหนาขนาดนี้ว่ะ เพราะว่ามันแค่เอาแบบเอาไว้ใส่ ของกระจุกกระจิกเองนะครับแต่มันทำแบบ มีน้ำหนักประมาณนึงนะครับแต่ก็โอเคนะตัวเนี้ย นี่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็สะดวกดีนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะรีวิวนะครับเนี่ย คือไอ้น้ำหอมพระอภัยนะครับพระอภัยผมว่ามันหอมดีเลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ให้เหมือนกัน เป็นอันนี้เป็นกลิ่นอะไรนะ Midnight Vanilla นะครับนี่หน้าตาของเขานะครับแพ็กเกจ พระอภัยก็คือไอ้ข้างบนมันจะหัวจุกไม้เนาะแล้วก็ไอ้น้ำหอมด้านล่างมันจะค่อยๆซึมแล้วก็ระเหยผ่านไอ้ตัวไม้ตัวด้านบนนี้นะครับเนี่ยกลิ่น Midnight Vanilla นะก็หอมดีนะครับเดี๋ยวแชร์ไว้ให้โอ้โหหอมแบบผู้ดีอะ ทุกคนหอมแบบ ไม่ตะโกนอะหอมแบบว่า นุ่มๆเนียนๆเกือบลืมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มันดู มันดูเนียนตาจนผมลืมไปแล้วว่าผมซื้อมานะครับมันคือชิ้นนี้นั่นเองนะครับตรงเบาะกลางนี่ เนี่ยตรงที่เปิดฝาเห็นไหม ตัวนี้นะครับถ้าซื้อรถอะ ต่อให้คุณซื้อเบาะขาวอะตัวนี้มันจะไม่ใช่ของเบาะขาวเว้ย มันจะเป็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ชึบ ทุกคนของเดิมจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับอันนี้คือ original เวลาต่อให้คุณสั่งเบาะขาวนะอันนี้คือเราใช้เบาะขาวนะครับแล้วก็คุณจะได้สีดำแบบนี้นะครับนี่ ปึ๊บ อันนี้ น่าจะประมาณ100-200มั้งครับถูกมากแต่บอกว่าแม่งโคตรเนียนเลยเนี่ย คือแม่งแค่ใส่ครอบแบบเป็นเหมือนเคสเข้าไปนะครับนี่ประมาณนี้นะเนียนมากตัวเนี้ยเนี่ยดูดิมันเนียนไปกับสีตัวรถเลยเห็นปะ คือดูแล้วไม่ค่อยรู้เลยว่าอันเนี้ยมันทำให้ มันดูเนียนไปกับเบาะดีไม่งั้นนะตรงนี้มันสีดำแล้วผมว่ามันแบบว่ามีความแบบ contrast มากเกินไปหน่อยนะครับก็ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ไอ้ถาดตัวนี้นะครับ ถาดตัวนี้ก็เหมือนไอ้ถาดที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะถาด มันจะเป็นถาดแบบเนี้ย ก็จะเป็นถาด2ชั้นนะครับเป็นถาดพลาสติกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนซิลิโคนอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีรูให้สายชาร์จขึ้นมานะครับซึ่ง ผมเองก็เสียบสายชาร์จเอาไว้นะครับเพื่อที่จะแบบ เผื่อชาร์จเนี่ยอยากชาร์จหูฟังชาร์จ มือถือของคนข้างคนขับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีถาดรองเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับถาดด้านหน้าเลยนะครับนี่เดี๋ยว เอามาให้ดูหน่อยแล้วกัน นี่ครับชิ้นนี้มันจะถอดยากเพราะว่าไอ้หัวข้างหน้ามันใหญ่ หัวข้างหน้ามันจะเข้าไปขยายนะครับต้องบีบหัวข้างหน้าออกมานะครับก็ ชิ้นนี้แต่ชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวนะครับเหมือนด้านหน้านะครับเป็นชิ้นยางชิ้นเดียวนะครับนี่ ใช้ดีนะครับผมแต่ช่องนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่อะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยเดี๋ยวใส่กลับไป ถ้าไม่อยากให้สายมันยาวเกินไปก็ นี่ทำอย่างนี้นะครับ หรือว่าอยากจะเก็บสายไว้ในนี้เลยก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดถ้าวันไหนอยากใช้ก็ค่อยเอาออกมานะครับห้อยอย่างนี้แล้วก็ ปิดตัวนี้ก็ได้มันไม่ได้ทับนะครับเนี่ยสายก็ยังสามารถดึงออกมาได้อีกเห็นไหมดึงออกมานะครับถ้าอยากจะเก็บก็กลับเข้าไปแล้วก็ หดสายเข้าไปผมว่าโคตรสะดวกตัวนี้นะครับเผื่อใคร อยากใช้ชาร์จนู่นชาร์จนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ไอ ตัวเนี้ยมันก็ support ให้มีรูให้สายชาร์จผ่านขึ้นมาได้ผมว่าโคตรดีนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ผมแปะราคาให้ทุกอันเลยแล้วก็ทุกคนลองไปชั่งใจกันดูนะครับแล้วก็ ถ้าใครได้รถมาแล้วหรือว่าไปลองตัว test drive อะไรพวกนี้ก็ลองดูว่าถ้าตามจุดพวกนี้ วัสดุเป็นแบบนี้มันบุมาแบบนี้เราโอเคใช่ไหมถ้าเราไม่โอเคเราค่อยเลือกที่จะไปซื้อเราค่อยตัดสินใจนะครับไปเลือกซื้อของแต่งนะครับที่จะมาช่วยแบบเหมือนช่วยรักษาอุปกรณ์ให้มันได้อยู่กับเรานานขึ้นอย่างเช่นตัวนี้นะครับไอตัวขาวๆเนี่ยผม จะแนะนำมากๆเพราะตัวนี้ศอกจะเป็นตัวลงนะครับแล้วก็ เวลาเปื้อนนู่นเปื้อนนี่เนี่ยมันจะตรงนี้มันจะโดนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเลือกที่จะตัวนี้แล้วผม คิดว่าไม่เสียดายตังค์เลยเพราะว่ามัน100-200เองมั้งเนี่ยถ้ามันมีปัญหาหรือแบบ ศอกเสือกอะไรพวกนี้ มันด้านหรืออะไรพวกนี้ทำให้แบบเปื้อนเยอะหรืออะไรก็ซื้อเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับผมว่า สะดวกกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยหลายอันเนี่ยมันโอเคมันช่วย protect หลายๆจุดได้นะครับแล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินผมก็แนะนำซื้อได้ทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ ผมก็แนะนำซื้อทุกตัวก็ได้นะครับเพื่อที่จะแบบ เวลามันเปื้อนมันอะไรพวกนี้มันทำความสะอาดง่ายกว่านะครับแล้วก็เวลาแบบมันเสียหายหรืออะไรพวกนี้มันซื้อเปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับดีกว่าให้แบบไอตัวที่มันบุเนี่ย มันโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นแล้วก็ยาวๆเนาะแต่ถ้ามันเป็นยางนะเอาออกมาเอาน้ำฉีดแล้วก็ขัดล้างอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมว่าสะดวกกว่ามากถ้าคนที่ฟังอยู่เนี่ยไม่ได้ติดเรื่องเงินนะครับแล้วก็ไม่ได้ แล้วก็เป็นคนรักความสะอาดรักรถอะไรพวกนี้ผมก็แนะนำว่าจัดไปเลยครับแต่ถ้าใคร มองว่าไม่จำเป็นก็ไปตัดออกนะครับอันนี้ก็จะแนะนำไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าอยากรู้เรื่องอะไรหรือสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร